สวัสดีครับ ต้นชาวร็อคนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสต็อกรถของเราเยอะขนาดไหน และเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าคันไหนมีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของ เชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube ต้นชาวร็อคขายอีซูซุนะครับวันนี้ผมจะ มาชมสต็อกรถของผมนะครับ ว่ามีรถเยอะขนาดไหนนะครับ และ มีรถรุ่นอะไรบ้างนะครับอันนี้คันแรกนะครับ ก็จะเป็น Space Cab S นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Spark นะครับผม มองจากตรงนี้ก็รถค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าจะมีบางคันเนี่ยเขาก็มีคนจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเหลือบ้างนะครับผมนี่เลยครับ V Cross ครับ V Cross M ตัวหายากนะครับ อันนี้ก็รถส่งของก็ Spark เครื่อง 3,000 นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยรถที่ไม่มีเจ้าของก็จะเป็นพวก Space Cab S เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็น Cab 4ตัว LDA นะครับ ยกสูง สีบรอนซ์เงินนะครับ และคันนี้นี่รับได้เลยครับ Cab 4 LDA นะครับ สีขาวนะครับ คันนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ สนใจก็ทักมาหาผมได้เลยครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นCab 4 Highlander Z นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถแคปแชสซีนะครับสำหรับลูกค้าที่จะไปต่อกระบะท้ายนะครับ หรือไปต่อตู้อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็สีเทาลัมโบนะครับ Space Cab LDA นะครับ2คันเลยนะครับ V Cross นะครับ ตัว M สีน้ำเงินนะครับ Mu X เราก็ยังพอมีเหลือนะครับ บางรุ่นนะครับมาเช็คได้ครับ แต่คันนี้น่าจะมีคนจองเรียบร้อยแล้วนะครับ Ultimate 4 Wheel นะครับ ทักเข้ามาถามได้นะครับว่าลูกค้าต้องการรถรุ่นไหนนะครับ ถ้าทางผมมีผมจัดสรรได้เลยครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ